สิบห้า แนวคิดของชาวยิว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิธีคิดแบบคนรวย
สิบห้า แนวคิดของชาวยิวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่ง ความรู้คือพลัง ตั้งแต่ยุคโบราณ ชาวยิวให้ความสำคัญกับการศึกษาและการเรียนรู้มากกว่าทรัพย์สินใด ๆ เด็กชาวยิวถูกสอนให้อ่านเขียนตั้งแต่เล็ก มีคำกล่าวว่า ถ้าเจ้ามีเงินหนึ่งเหรียญ ให้ใช้ครึ่งหนึ่งซื้ออาหาร และอีกครึ่งหนึ่งซื้อหนังสือ สิ่งนี้ปลูกฝังให้พวกเขาแสวงหาความรู้ตลอดชีวิต สอง บ้านต้องมีหนังสือ ในทุกบ้านของชาวยิวมักมีห้องหนังสือหรือชั้นหนังสือเป็นศูนย์กลาง เพราะพวกเขาเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่ได้จบที่โรงเรียน แต่ควรเกิดขึ้นทุกที่ โดยเฉพาะในครอบครัว การปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน เป็นสิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จในระยะยาว สาม ถามได้ คิดได้ วิจารณ์ได้ ธรรมเนียมของชาวยิวคือการเปิดพื้นที่ให้เด็กๆ ถามทุกอย่างแม้แต่คำสอนของครูหรือศาสนา การเรียนรู้ของพวกเขาไม่ได้เน้นการเชื่อโดยไร้คำถาม แต่ให้ตั้งคำถามจนเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม สี่ ปัญญาสร้างเงิน ไม่ใช่เงินสร้างปัญญา ชาวยิวเชื่อว่าปัญญานำไปสู่ความมั่งคั่ง และการจัดการชีวิตได้ดีกว่าเงินล้วนๆ หลายคนจึงเน้นการลงทุนในสมองก่อนทรัพย์สิน และมองว่าวิธีคิดคือทรัพย์สินที่แท้จริง ที่ไม่สามารถถูกปล้นหรือยึดไปได้ ห้า อย่าหยุดเรียนรู้ lifelong learning ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ชาวยิวจะไม่หยุดเรียนรู้ พวกเขาเรียนรู้ผ่านการอ่าน การสนทนา การอภิปราย และการตีความ เพราะโลกเปลี่ยนตลอดเวลา คนที่ไม่เรียนรู้ใหม่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หก ลงทุนในลูกคือการลงทุนที่ดีที่สุด Educate the next generation พ่อแม่ชาวยิวให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกมากที่สุด พวกเขาจะทำทุกวิถีทางให้ลูกได้เรียนรู้ดีที่สุด ไม่ใช่เพียงเพื่อให้ลูกได้งานดี แต่เพื่อให้ลูกคิดเป็น วางแผนเป็น และปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ เจ็ด ให้ความสำคัญกับเวลา value of time เวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาซื้อคืนได้ ชาวยิวจึงได้ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ เขามีคำพูดว่า ถ้าเสียเงินยังหาใหม่ได้ แต่ถ้าเสียเวลาไม่มีวันได้คืน พวกเขาใช้เวลาเพื่อสร้างคุณค่าให้ชีวิตเสมอ แปด มองการไกล long term thinking ไม่เน้นรวยเร็ว แต่รวยยั่งยืน ชาวยิววางแผนระยะยาว คิดธุรกิจให้ส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่เร่งรีบเกินไป พวกเขาสร้างระบบที่มั่นคง และสืบทอดได้มากกว่าแค่ทำกำไรระยะสั้น เก้า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ Failure is feedback แนวคิดนี้ฝังอยู่ในวัฒนธรรมยิว พวกเขาเชื่อว่า ล้มเหลวไม่ใช่ล้มเลิก ทุกความล้มเหลวคือบทเรียน ทุกความผิดพลาดคือโอกาสในการเติบโต จึงไม่กลัวความล้มเหลว แต่เรียนรู้และก้าวต่อไป สิบ ทำงานต้องมีเป้าหมาย Work with purpose ไม่ทำงานเพียงเพื่อเงิน แต่ต้องเข้าใจว่าเราทำไปเพื่ออะไร ชาวยิวจึงตั้งคำถามว่า สิ่งที่ฉันทำจะส่งผลต่อโลกอย่างไร ถ้าเป้าหมายชัด งานจะมีคุณภาพและนำมาซึ่งคุณค่าที่ยั่งยืน สิบเอ็ด การกุศลคือหน้าที่ไม่ใช่ความใจดี ชาวยิวมีคำว่าสดากาหมายถึงการให้โดยไม่หวังผล พวกเขาให้เงินเพื่อการศึกษา โรงพยาบาล และผู้ยากไร้ เพราะเชื่อว่าการแบ่งปันจะทำให้สังคมดีขึ้น และเป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์ สิบสอง คิดเป็นระบบไม่ใช่แค่ตามอารมณ์ Systematic Thinking ชาวยิวฝึกให้คนคิดอย่างมีตรรกะ เป็นขั้นตอนและวิเคราะห์ได้ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ตัดสินใจ การบริหารธุรกิจของชาวยิวจึงมักมีระบบที่มั่นคง มีแผนสำรองเสมอ และไม่ตื่นตระหนกง่าย สิบสาม เครือข่ายคือพลัง Network Equal Network ชาวยิวให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่าย พวกเขาช่วยเหลือการทางธุรกิจและการศึกษา เพราะเชื่อว่าคนรู้จักที่ดีมีค่ามากกว่าเงินในบัญชี จึงไม่แข่งขันแบบทำลายกัน แต่สร้างโอกาสร่วมกัน สิบสี่ ศาสนาไม่ขวางความก้าวหน้า Faith plus Progress แม้จะเคร่งศาสนา แต่ชาวยิวก็ไม่ปฏิเสธวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พวกเขาเชื่อว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้มีสมองเพื่อค้นพบและพัฒนา จึงผสมผสานศรัทธาเข้ากับการคิดวิเคราะห์ และวิทยาศาสตร์อย่างลงตัว สิบห้า อยู่กับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ Adaptability ประวัติศาสตร์ชาวยิวเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดได้คือการปรับตัว ไม่ติดกับอดีต ไม่กลัวอนาคต แต่ยืดหยุ่นและปรับให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีปัญญา บทสรุป แนวคิดทั้ง สิบห้า ข้อนี้เป็นผลรวมจากประวัติศาสตร์นับพันปี ที่ชาวยิวต้องต่อสู้กับการถูกกีดกัน การถูกไล่ล่า และการต้องอพยพ แต่ด้วยพลังของความคิดและการศึกษาที่สืบทอดกันมาทำให้พวกเขาไม่เพียงแต่รอด แต่ยังเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในโลก
ขอบคุณที่รับฟังนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีข้อคิดดีๆ กับช่องของพวกเรา เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ทุกคน แล้วพบเป็นใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าชอบก็ให้กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเรานะครับ